ผมสุชัจจ์ แสงสายัณห์ ชื่อเล่นชื่อหมอครับ ปัจจุบันเป็นนายหน้าเต็มเวลาครับ ผมจบทางด้านการเงินการธนาคารครับ ด้านเศรษฐศาสตร์ ที่มอเกษตรนะครับ ผมก็เลยเข้าไปในทำสินเชื่ออุตสาหกรรมในธนาคารและสถาบันการเงินมาตลอดชีวิตที่ผ่านมาครับ ผมชอบลงทุน นอกจากลงทุนในหุ้นแล้ว ผมก็ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ซื้อใหม่ขายไป หรือว่าปล่อยเช่านะครับ ซึ่งผมก็พบนายหน้าหลายคนที่ตอบคำถามผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ทั้งเรื่องกฎหมาย ทั้งเรื่องภาษีอากรค่าธรรมเนียม หรือว่าทางทางจำเป็นภาระจำยอมทางสาธารณะหรือไม่ ผมทำให้ผมเริ่มค้นคว้าหาองค์กรที่ให้ความรู้เรื่องอสังหาอสังหาริมทรัพย์ครบวงจร จนกระทั่งมาเจอ Winner Estate ครับ บ้านพักผมอยู่ทางตะวันออกของกรุงเทพ เช่น สวนหลวง บางนา พระโขนง ประเวศ ศรีนครินทร์ อ่อนนุช อุดมสุข ปุณณวิถี ผมถนัดทรัพย์สินแนวราบครับ อาทิเช่น ที่ดิน บ้าน ทาวน์โฮม สำนักงาน โรงงานครับ ซึ่ง พื้นที่แถวนี้ ผมขับรถแล้วคล่องรู้จักเขา มาเกือบเท่าชีวิตผม ผมแนะผมแนะนำได้ว่า มีลูกระนาดกี่ลูกจนถึงบ้านหลังนั้น มีบ้านสีอะไรกี่หลังถึงจะที่ดินที่ผมขาย ทำให้ผมช่ำชองและบอกผู้ซื้อบอกผู้ขายได้ตลอดเวลา อนาคตความฝันของผมเนี่ย เอ่อ เราชอบที่จะท่องเที่ยวครับ ชอบมีเวลาอยู่กับครอบครัว แล้วเราอยากพาครอบครัวเที่ยว อยากดูแลครอบครัว แล้วสิ่งที่เราเวลาเราไปเที่ยวเนี่ย เราก็จะได้เห็นบ้านเรือนแปลกใหม่ สิ่งแวดล้อมแปลกใหม่ ขณะเดียวกันอาชีพนี้ ผมไปดูทรัพย์ที่ไหน ผมก็ได้พาครอบครัวและได้พาตัวเองไปเที่ยว ผมคาดหวังว่าผมจะมี passive income ที่ไม่ต้องกังวลกับการทำงานตลอดไป ผมคาดหวังว่า passive income ที่จะหล่อเลี้ยงผมให้ผมสามารถไปเที่ยวได้ตลอดเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ในเร็ววันนี้ครับ ถ้าผมสำเร็จ ซึ่งคาดว่าไม่นานนี้ ผมอยากจะให้เขาเชื่อมั่นในตัวผม ให้กำลังใจผม แล้วเราจะสำเร็จและมั่นคงไปด้วยกันครับ คุณเคยบ่นแบบผมไหม แบบเพื่อนๆผมไหม ประปาถนนนะมันทำไมต้องขุดบ่อยๆทำไมขุดแล้วหน่วยงานนั้นก็ก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำไม่ใช่ความรับผิดชอบเขา เพราะว่า ไม่มีใครรับผิดชอบทั้งหมดไงครับ การใช้นายหน้าทำเอกสารสัญญา Exclusive กับนายหน้า นั่นคือเรากำลัง มีคนรับผิดชอบเป็นเป็นเจ้าของงานโดยตรง ดูแลทรัพย์ของคุณทำการตลาดให้ทรัพย์ของคุณเต็มที่ พันเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่ที่เข้ามาทำ ทำบางส่วน เราไม่รู้เลยว่าเราเราจะตามความรับผิดชอบจากใคร นะครับ แต่การที่คุณมีนายหน้าดูแลโฟกัสของคุณทรัพย์ของคุณเต็มที่เนี่ยทำให้ทรัพย์ของคุณขายได้เร็วครับ ในอนาคตเราอยากให้มี นายหน้าเป็นอาชีพหนึ่งที่ได้รับความคุ้มครอง ได้รับความเชื่อมั่น ได้รับการยกมือไหว้เหมือนกับเวลาที่เราเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเหมือนเราไปไหว้หมอ เอ่อ นายหน้าเป็นเหมือนเสมือนที่คนที่ช่วยเหลือเขาเป็นที่ ที่พึ่งของเขา เป็นที่พึ่งของทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ผมอยากให้มันเกิดโครงสร้าง ที่มัน protect ตัวนายหน้าด้วย protect ระบบของนายหน้า protect คนที่เข้ามาใหม่ และ protect คนที่อยู่เดิม ที่สามารถเกิดความยุติธรรมไปพร้อมๆกันในสังคม นั่นคือสิ่งที่ผมอยากเห็นในอนาคตครับ